สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับวันที่ 13 พฤษภานะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเลือกตั้งนะครับ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบนะครับ เราชอบคนไหนเราก็กาคนนั้นนะครับ เอาคนดีเข้ามาบริหารประเทศ นะหวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะมีดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับ บอกกันไม่ได้ของพวกนี้ นะครับเหมือนซื้อหวยนั่นแหละ บอกกันไม่ได้หรอก นะครับ ก็วันนี้พามานะครับ ดูน้องใหม่นะครับเจ้าพายุนะครับคันนี้มากับพายุเลยพายุฝน นะ ขับมาระยะทาง 450 กิโลเมตร ตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณบ่ายๆนะครับวันนี้เดี๋ยว พามา ดูสภาพหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอขับถอยไปตรงนั้น สตาร์ทดูก่อนติดไหม400 กว่าโล ติดหรือเปล่า มีเบาะขาดตรงนี้ครับ ครบนะครับอุปกรณ์ครบหมดเลย ปิดแอร์ไว้ปิดแอร์ก่อน แอร์ดิจิตอล ถอยเลยแล้วกัน ลมอะไรก็มีครบหมดแล้ว เสียงเครื่องเงียบกิ๊บเลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6UZ 360 นะครับเครื่องตัวนี้ ดูอุปกรณ์ภายใน จะเก็บให้อีกทีตัวนั้นก็หลุดออกเพราะมันหนักเรือนไม้ตัวนี้ตกหลุม เรือนไม้ตัวนี้น่าจะเป็นเรือนไม้ที่เขาใช้วัด GPS หรือองศาอะไรสักอย่างมั้งเนี่ย ใครรู้บอกผมด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยคืออะไร มันวัดอุณหภูมิตู้หรือเปล่าตู้ข้างหลัง มันมีตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังเขาวัดใช้วัดอุณหภูมิ มันเป็นองศาหรือเปล่าเนี่ยองศานะเนี่ยเห็นไหม องศา -30 องศา-20 องศา-10 องศา ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรือนไม้ที่มันใช้กับตู้ข้างหลังที่เขาถอดออกไปแล้ว อ่ะไป พวกวิดีโอ ใช้ได้หมดนะครับพวกนี้ เดิมๆครับอันนี้เป็นเครื่องมือทำไมเขาไม่เอาไว้ข้างในเอามาข้างนอกทำไม ปกติมันต้องอยู่ข้างในสิต้องยึดมันอยู่ข้างใน7 สปีดครับเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ มีแอร์เอาไว้ใช้ข้างหลังด้วยนะครับ ระบบเปิดนี่ครับ นี่ on off แอร์จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ เปิดใช้แอร์ข้างหลังได้ครับ คันโยกจะอยู่ตรงนี้ จะเปิดหรือไม่เปิดอยู่ตรงนี้ครับเวลาคนเยอะๆมันจะมีแอร์ ไปข้างหลังด้วยครับดีมากเลยตัวนี้ โอเคไป ยังไม่ใส่เบรกมือหรือเปล่า งงเหมือนกัน สวยมากครับคันนี้เดี๋ยวพาดูสภาพเดี๋ยวเพิ่งว่าสวยดีกว่า ให้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสิน ว่าถ้าบอกก็ว่าจะ ยอรถตัวเองอีกย่องแต่รถเจ้าของแท้ คันใดก็งามเบิดรถเสี่ยท็อปว่าซั่นเอามาดูกัน ให้เบิ่งกันเลยกัน ว่าท่านยอไกลนี่ ดับเครื่องไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยสตาร์ทเนาะมันจะไม่ได้ยิน แต่ลองดูก็ได้ข้างล่างก็เงียบเหมือนกันไม่ค่อยเท่าไหร่นะเสียงรถ อ่ะ นี่ครับสภาพของเขาก็ เท่มากครับคันนี้ <coughs> อุปกรณ์ชุดแต่งเป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนแก้มยกเขาเรียกว่าแก้มยกนะตัวนี้ บังตอ แล้วก็ชายล่างแคปนะครับ ขากระจก เฉพาะชุดแต่งเนี่ยน่าจะมีประมาณ 20,000 บาทอะสมมติว่าตีกันชนไป10,000 10,000 บาทนะครับ แก้มเนี่ย คู่เนี้ย 5,000 เป็น 15,000 บังตอนะครับคู่ละ 3,000 บาท เป็น 18,000 ชายตัวนี้ข้างละ 1,000 เป็น 20,000 นะครับเป็น 20,000 ขากระจกนะครับขากระจกทุกอย่างเนี่ยสองข้างเนี่ยเขาขายกันอยู่ที่ 17,000 นะครับขากระจกตัวเนี้ย ถอดเอาไปขายเลย 17,000 โอ้มันเกิน20,000เลยนะเนี่ย ไฟหน้าซีนอนนะครับไฟหน้าเนี่ยซีนอนเลย มี3หลอดนะครับไฟหน้า1 2 3 3ช่องครับ ไฟสูงไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟธรรมดา เสียงเครื่องเงียบมากครับ แล้วเปิดฝากระโปรงให้ดู ถ้าเกิดเผลอไปยกหัวซะ เปิดฝากระโปรงก่อน เดี๋ยวเผลอไปยกหัวเข้า สภาพเดิมสวยมากครับคันนี้ เนี่ย <coughs> บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งพูดว่าสวยให้ท่านผู้ชมก็ดูเอง <laughs> ตัวนี้น่าจะมาจากปัดน้ำฝนมันเป็นสนิม น่าจะไม่ได้ใช้นาน แต่ล้างออกก็สวยแล้ว เดิมจัดครับ ดูแผงอินเตอร์ยังใหม่ๆอยู่เลย ไม่มีรอยชนแน่นอนคันนี้ ส่วนมากรถญี่ปุ่นถ้าชนเขาไม่เอามาอย่างนี้นะถ้าชนเขาตัดไปแล้วครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ในมันนี้ไม่ได้เปิด เป็น12ล้อแท่นเตี้ยนะครับ ให้ดูตัวเชสซี เป็นเครื่อง 6UZ 380 แรงม้านะครับตรงรุ่นบ้านเรา ฝาเรียบ นะครับ 6UZ ฝาเรียบครับ เชสซีข้างในนะครับ เชสซีสวยมากครับ เดี๋ยวยกหัวให้ดู อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะเนี่ย <laughs> สตาร์ทเครื่องแล้วครับ เสียงนิ่มมากครับผม 6UZ นะครับตรงรุ่นบ้านเราเลย แต่พวกบ้านเราเนี่ยจะไม่มีท่อระยงระยางแบบนี้เยอะเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นรถญี่ปุ่นครับเขาเยอะอยู่แล้วครับญี่ปุ่น ดูความเดิมๆครับ ให้ดูสภาพ เดิมจัดเลยอันนี้ เชสซีสวยมากครับ ไม่ทำสีก็ได้นะครับเชสซี สวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเนี่ยออกมาประมาณ59เนี่ย เสียงเครื่องเงียบกริบเลยครับ รถหกล้อผมยังเสียงดังกว่านี้เลย โอ้โหแน่นอนจริงๆคันนี้เดิมจัดครับ พวกอุปกรณ์พวกนี้ยัง ใหม่ๆอยู่เลยครับ จะให้ดูแชสซีกัน <coughs> ออกมาสักไกลๆสักหน่อยอ่ะ เดินดูเลยแชสซี สวยทั้งเส้นครับ เอาไปทำรถวิ่งล่องครับดีที่สุด นะครับเอาไปทำเทรลเลอร์รถเกี่ยววิ่งไกลๆครับ เพราะว่าเครื่อง 6UZ นะครับเป็นต้นตำรับของ เครื่องรุ่นยอดฮิตนะครับทุกวันนี้360แต่ตัวนี้ก็บล็อกเดียวกันครับญี่ปุ่นเขาก็ให้แรงม้าเกินมาประมาณ20แรงม้าครับ เป็น380ขับมาจาก กรุงเทพอ่ะ450กิโลเมตรเติมมา 5,000 ไม่หมดครับเหลืออีกเยอะครับน้ำมัน ถ้าเป็นฮีโน่ไม่เหลือครับหมดแล้วครับผมขับมาผมรู้เลย ถ้าเป็นฮีโน่หมดแล้ว หมดพอดีอ่ะ 5,000 แต่นี่เครื่องอีซูเหลือเชื่อมากครับขับ100ประมาณ120นะไล่กันมากับอ้วนดั้มซิ่งให้อ้วนดั้มซิ่งขับมา เดี๋ยวจะให้ดูน้ำมัน คือ 5,000 บาทนะ อันนี้ถัง300ลิตรนะครับ เนี่ยจะดูยังไงวะเดี๋ยว หาอะไรมาจิ้มดู ไม้ล่วงลงไปแล้วไม่ขึ้นมาทีนี้ มักง่ายเกินไปไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ได้ นะ นี่ครับ ตรงที่อ้วนฉีดไว้จริงๆด้วยนี่ครับ น้ำมันของเดิมเนี่ยหมดเลยนะครับ เขาแทบไม่ได้เติมมาให้เลยแกลลอนหนึ่ง เหลือเยอะครับประหยัดมากวิ่งดีนะครับคันนี้ remap แล้วครับ ถ้าใครสนใจมารับสภาพนี้ก็ ราคาก็ กำเงินมา600,000 บาท ผมทอนให้ 5,000 มาคุยกันเลย กำเงินมา600,000ผมทอนให้ 5,000 อ่ะ สวยมากครับสภาพ อุปกรณ์มันเดิมครับเดิมๆสวยๆเลย ระบบเบรกมือเนี่ย มี retard ด้วยครับ เป็น ไม่ใช่ระบบ ช็อคเบรกเป็น retard ด้วย3ชั้นเลยตัวนี้ดึงจึกจึก3ครั้ง เวลาลงเขาจะดีมากครับ อุปกรณ์ของเขากรองอากาศใหญ่มาก ใต้หัวเขาก็สภาพเดิมเดิมเดิมเลย พูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวพาไปขับดู เป็นเทอร์โบลมนะครับตัวนี้ ไม่เยิ้มเลยสักหยดเลยครับ เครื่องสภาพดีมากครับ สภาพเครื่องดีมากๆเลยดีโคตรๆเลยคันนี้ ใต้หัวเก๋งก็ยังสวยๆอยู่ครับ แผ่นบุใต้หัวเก๋งก็ยังดีอยู่เฟรมหัวเก๋งก็ไม่มีผุครับ สภาพดีแน่นอน สภาพเจสซีนะครับสวยๆเลย แล้วพาไปลอง ลองกันในคลิปนี้แหละ ให้รู้กันไปเลยว่ามันแรงจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า ช่วงนี้รถหาเสียงก็ดูเดือดเหมือนกัน กดตรงนี้นะครับเวลาขึ้นลงหัว ไม่ได้เยอะเหมือนฮีโน่ครับ โอ้ดีเนาะเวลาลงจังหวะปุ๊บมันก็ตัดให้เลยดีเนาะ เออดีเลยอ่ะ
คนรุ่นใหม่เรียกง่ายใช้คล่องอาสารับใช้พี่น้องด้วยความจริงใจ
ไป เจ็บ ฝั่งนี้นิดนึง เข้ารูปดีครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยอ่ะ โอ้โหเว้ย มันแทบที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ไปลอง พาไปขับลองสิ มันจะเป็นอย่างที่ผมพูดไหม ว่ามันวิ่งใน120จริงๆหรือเปล่า แต่ผมวัดไม่ที่อ้วนขับมาผมขับ ดันหลังก็120นะครับ แต่ไม่รู้ว่าคันนี้ขับได้เท่าไหร่แต่ผมขับมา เปิดแอร์ 25 องศาพอ พัดลมอีกสักเบอร์หนึ่งอ่ะ ไป เปิดมุมกว้างให้ดู เดี๋ยวอีกประมาณสัก อาทิตย์หน้ามั้งครับ S700 ก็จะมาถึงครับ S700 12 ล้อเครื่อง อะไรนะผมก็ลืมแล้วมันหลายยี่ห้อจริงวะอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว อะไรรถผมมันเครื่องอะไรนะ เดี๋ยวนะ ผมมันเครื่องอย่างไรสักอย่าง ฮีโน่เขาเรียกอะไรเครื่องอะไร เดี๋ยว ไม่ลืมเลยเครื่องรถตัวเองอะไรนะฮีโน่รหัสเครื่องอะไรนะ ผมทำไมเป็นอย่างนี้วะเบอร์ไปหมดแล้วเนี่ย จะไป 6UZ อยู่เรื่อยเลย อะไรเนาะ ตั้งคูหรือเปล่าวะเนี่ย มันไม่ได้กด AC ก็ว่าอยู่ โอ้ตายแล้ว ลืม ผมก็ยังนึกอยู่นะเนี่ยว่าเครื่องฮีโน่มันเครื่องอะไรฮะ เจอะไรนะเดี๋ยว อะไรนะ E13C โอ้ยตายแล้ว อ่ะดันเกียร์4เลยนะครับเนี่ย2แล้วก็4เลย ไป ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ ถ้าทำแยกคลิปมันก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะตามหาคลิปอีกคลิปหนึ่งไม่เจอ ดันแม่งยาวๆเลยครับผม ไป มาแล้วรอบมาแล้ว นี่ เดี๋ยวให้รอบเขาต้องมา โอ้พาด วาว เปิดโลกเปลี่ยนด้วยนี่เกียร์6ครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเด้อรถเยอะ ไปพากันไป ว่าเปิดโลกเปลี่ยนครับ เนี่ย ได้ยินเสียงเทอร์โบไหมพอเทอร์โบเปิด มาทันทีครับ boost มาทันที โอ้ boost น่าจะสูงเหมือนกันนะเนี่ยคันเนี้ย โอ้ย ถ้าไม่ติดรถเยอะเนี่ย เดี๋ยวขากลับเอาขากลับดีกว่า นี่ก็80ละ เกียร์6นะครับเนี่ยยังไม่ขึ้น7เลย7ลงล่าง ไปกลับอยู่ตรงเนินตรงนู้นดีกว่า โอ้ตายแล้วไปทางไหนก็เจอรถแห่ อ่ะวิ่งตามเขาดีกว่าจะได้กลับรถ มันไม่สมประกอบเลยเว้ย ว่าจะได้พุ่งซะหน่อย เอา ยายนี่ทำไมไม่ไปไปครับไปไปไป อย่าขับช้า อันตรายครับ ผมต้องอาศัยกวาดเลนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อน กวาดจากซ้ายไปขวาเลยครับมันยาวจัดครับคันนี้ ว่างละข้างหลัง ข้างหลังว่างยาวเลยครับข้างหลัง อ่ะไป3แล้วก็5เลยครับ ไป6รถมาอีกแล้ว เอาให้ถึง120แล้วกันนะ ไป7 7เกียร์แล้ว นี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ถึงครับ เกินอีกตั้งหากโอ้โห เกินอีกตั้งหาก โอ้โห สุดจัด โอ้โห ว่าอยู่ทำไมอ้วนถึงวิ่งตามหลังผมได้ตลอดเลยมันวิ่งเกิน120เนี่ยคันเนี้ย โอ้ แน่นอนอยู่นะ สำหรับใครที่ชอบแบบ วิ่งช้าก็ได้วิ่งจวดก็ได้ครับ เอาไปทำรถล่องอ่ะดีที่สุดครับ รถอะไรก็ได้รถวิ่งข้าวโพดรถวิ่งวัวเนี่ย นะครับ 6UZ นี่ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับเพราะว่าสำหรับสายที่ชอบประหยัด ถ้าเกิดว่าเราใช้รถที่มันเปลืองเนาะ ถ้าเกิดเราได้รถที่ประหยัดกว่าสมมุติว่าเติมน้ำมัน 4,000 เราก็จะมีทอนสักประมาณ 1,000 ถึง 500 บาท 500อะถึงเป้าหมายเนี่ยเราต้องมี 500 ถึง 1,100 อะ เกินรุ่นอื่นอยู่แล้วครับอีซู อันนี้คนที่เขาใช้อยู่เขารู้กันดีครับ ดันเนินก็ทุกวันนี้มัน remap ได้เนาะ ที่เขาเทียบกันว่ารถรุ่นนั้นรุ่นนี้มันอืดเวลาขึ้นเขาขึ้นอะไรอันนั้นคือรถเดิมๆครับรถเดิมๆอันนี้คือรถที่ remap แล้วนะครับต้องบอกก่อนว่ารถญี่ปุ่นมาต้อง remap ทุกคันนะครับผม ถ้าไม่ remap ก็คือไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้เลยนะ ต้องพุ่งสักนิดนึงข้างหลังมันเบาจัด โอเค นี่นะครับลองให้ดูแล้วใครบอกว่ามันอืดมันเจอกันเลยอีซูเนี่ยไม่มีอืดแน่นอน เพราะว่า remap แล้วครับ สเต็ปเบิลตัดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ฟังเสียง นะ เบิ้ลตัดเลยนะ เดี๋ยวไปทำปลายท่อดูรอบ 2,200 รอบครับเบิ้ลตัดเลย เสียงเทอร์โบนะครับเนี่ยเทอร์โบทำงานมันแปรผันนะครับ เสียงเทอร์โบมันยิงลม โอเคนะครับก็จบหลักสูตรการทดลองขับ เจ้า Isuzu Giga นะครับ380 6UZ นะครับ จบหลักสูตรแล้ว ใครที่สนใจก็มาดูได้ที่บ้านครับ สตาร์ทเครื่องลองวิ่งได้เลยนะครับเอาไปทำรถ เทรลเลอร์เอาไปทำรถเทรลเลอร์ นะครับ เอาไปทำรถ วิ่งล่องทำเป็นคอกนะครับหรือไปทำรถ10 ล้อ dump ยาวๆก็ได้ รถอะไรอีกรถขนวัว รถพื้นเรียบติดเครนอย่างเงี้ยนะครับเหมาะเลยรถติดเครน5 ตันนะครับ6 ตันก็ได้6 ตัน 5ก็ได้ครับ เอาไปทำพวกรถที่รับจ้างยกบ้านน็อกดาวน์วิ่ง นะ เข้าไฟแนนซ์ได้ครับเดี๋ยวรอทะเบียนคุยกันได้นะครับ เข้าไฟแนนซ์ได้ประมาณ 700,000 เลยนะครับพวกนี้ แต่ต้องให้มันทะเบียนมาก่อนนะครับ เพราะการที่ทำทะเบียนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าช่วงล้อเราเท่าไหร่ เราจะต้องการช่วงล้อเท่าไหร่ถ้าเดิมๆอย่างเงี้ยทำได้เลยแต่ถ้าเราต้องการย่นเข้ามาให้เหลือ5.50 เมตรนะครับย่นล้อเข้ามาถังน้ำมันเอาไปไว้ฝั่งนู้น เราก็ต้องทำทะเบียนตามช่วงล้อไม่ใช่ว่าทำมาแล้วปุ๊บเราไปเปลี่ยนช่วงล้อต้องเพิ่มเงินอีก 35,000 อันนั้นมันจะกลายเป็นว่าเราเสียเพิ่มไปโดยใช่เหตุ ถ้าเกิดว่า เรา ทำช่วงล้อให้เสร็จแล้วทำทะเบียนเนี่ย เราจะเสียแค่ครั้งเดียว คันนี้ผมขาย 595,000 บาทนะครับ ถ้าใครอยากทำทะเบียนก็ประมาณ 180,000นะครับ ทำกับผมได้เลย หรือว่าท่านจะเอารถไปทำจนเสร็จเรียบร้อยถึงจะ เอาเงินมาทำทะเบียนก็ได้ให้รถมันเสร็จก่อนทีนี้คนทำทะเบียนเขาก็จะวิ่งไปที่บ้าน หรือว่าที่อู่เขาก็จะวัด สัดส่วนวัดช่วงล้อวัดอะไรเขาก็ ทำทะเบียนประมาณ45วันครับ ได้ 1,000,000%นะครับทำที่ผม เพราะว่าผมจ่ายเงินเขาก่อนเลย คนอื่นที่เขาทำทะเบียนแล้วมีปัญหาบางทีเขาอาจจะยังไม่จ่ายเงินกัน นะครับพอไม่จ่ายเงินเขาเขาก็ไม่ทำให้ แต่ของผมเนี่ยจ่ายเลยผมจ่ายจ่ายจ่ายเลยตัดปัญหาเลยไม่ต้องมาห่วงว่าคุณจะจ่ายไม่จ่าย จ่ายไว้ก่อนเลยครับ มันก็เลยเร็วๆหน่อยครับทะเบียนผม ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ